เราต้องทำงานให้เสร็จภายในวันนี้ ครับ ไม่เป็นไร โอ้ สถานที่แห่งนี้สวยมาก โอเค ไปกันเถอะ ระวังด้วย หยุดทันที ดีมาก ว้าว พวกเขากำลังมา มาถึงแล้ว ฉันไปนะ เจอกัน เราเริ่มกันเลย โอเค ว้าว สวยจริงๆ กลับบ้านกันเถอะ ฉันจะพาคุณไปที่นั่น คุณเยี่ยมมาก ช้าๆก่อน อันตรายมาก ฉันเข้าใจแล้ว ในที่สุดก็มาถึง เย้ชโย ขอบคุณ